ผงผักนะพี่ต้องดูด้วยผักมันคือผักอะไรนะคะ ผักฤทธิ์เย็น เช่น ผงอย่างผักฤทธิ์เย็น ผงยะนาง ผงรางจืด ผงใบเตย อันนี้ผักฤทธิ์เย็นทำให้ร่างกายเย็นขึ้น ผักโคลอฟิลทำให้ร่างกายเย็นขึ้น โอเค อันนี้ดี กินในตอนที่แบบร่างกายร้อนนะ กินไปเลย กินเสริมได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ได้บอกว่าดี แต่ผักที่ผสมผลไม้ พี่ต้องดูว่าผลไม้ที่เขาใส่ไปเนี่ย มันหวานเกินไปไหม แต่งกลิ่นนิดๆหน่อยๆผสมกับผงผัก โอเค กินได้ แต่ถ้ามันเป็นผลไม้ชนิดที่หวาน เช่นสตรอเบอรี่ ผงผักสตรอเบอรี่ ผงผลไม้ ส้มเขียวหวาน ผลไม้เงาะ ผลไม้องุ่น อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะเพิ่มพิษให้กับร่างกายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ้ายุ้ยแนะนำก็คือ ถ้าผงผักก็เอาผงผักไปเลยอะค่ะมันก็กินได้นะคะ แต่ต้องไม่หวานอะถ้าหวานมันก็คือน้ำตาล หรือแม้แต่สารต่างๆ ที่เขาเรียกว่าการแต่งกลิ่น แต่งสารสกัดให้มันหวาน เช่นอะไรไม่รู้อะยุ้ยไม่รู้จักชื่อมันนะที่แบบว่าสารให้แทนความหวานอะมันก็คือหวานอะหวานก็คือหวาน คุณไม่ต้องจุว่ามันจะบอกอ้วนอะอย่างก็ตามที่กินเข้าไปหวานก็คือหวาน หวานก็เพิ่มกรดนั่นแหละนะคะ ระยะยาวเนาะมันที่เขาใส่ในพวกชานมชาเขียวชาอะไรที่แบบเขาขายกันนั่นแหละหวานก็คือหวานเจ้าบะแทนน้ำตาลบ่อย่างสักอย่างแค่ไม่มีน้ำตาลจากอ้อยเฉยๆแต่อาจจะเป็นน้ำตาลจากหญ้าหวานหวานอะไรก็ตามน้ำตาลสกัดอ่ะก็คืออะไรที่มันแปรรูปมาแล้วมันก็รุนแรงไงมันก็ต้องเป็นกรดมันเป็นอะไรอยู่แล้วแต่ถ้ากินน้อยๆไม่เป็นไรถ้ากินเยอะเฉยๆเนาะก็ถ้าพี่จะกินก็กินได้ค่ะพี่แต่ต้องพอประมาณแล้วกินแล้วรู้สึกร้อนไหมถ้าไม่ร้อนก็กินได้นะคะมีประโยชน์ก็มีโทษด้วยต้องเลือกให้ดูส่วนผสมเป็นหลักนะคะ